แท้แดทุกคนมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ โรงเรียนใหม่วันแรกพี่เกลสู้ๆนะ ฝากพี่เกลลี่ด้วยนะดีไซน์ <laughs> พาไปส่งที่ห้องหน่อย วันนี้เกลลี่จะเป็นพี่มหนึ่งนะ Hi hi ทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่บนรถนะทุกคน เรากำลังจะไปไหนพี่เกล
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนใหม่กันนะคะ นี่เลยตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะ พี่เกลว่าสายไหมตอนเนี้ย
สายแหละ
สายสายใช่ไหมกว่าเราจะไปถึงโรงเรียนนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีเลยนะคะ ส่วนน้องธันวาอยู่ตรงนี้ค่ะ วันนี้ธันวาดีใจตื่นเต้นไปส่งพี่เกลแต่ว่าวันนี้เป็นนักเรียนใหม่วันแรกนะทุกคนไปเดี๋ยวเรารีบไปกันเลยค่ะ แท้แดทุกคนมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ โรงเรียนใหม่วันแรกพี่เกลสู้ๆนะ ไปพี่เกลจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ไปหาน้องดีไซน์กันดีไซน์มาแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้มาเช้ามาก
เราโตแล้วนะคะทุกคน
ใช่แท้แดดีไซน์นี่นะคะ มาเช้ามากวันนี้ ฝากพี่เกลลี่ด้วยนะดีไซน์ <laughs> พาไปส่งที่ห้องหน่อย ไปแล้วนะคะ ทุกคนเกลลี่กับดีไซน์นะคะ วันนี้เกลลี่จะเป็นพี่มหนึ่งนะ ดู ดูรถด้วยมัวเต้นมัวเต้น ไปไปข้ามไปเลย นี่นะคะ โรงเรียนนี้เกลลี่เคยมาแล้วเนื่องจากว่าเคยมาหาน้องดีไซน์ ไป
มหนึ่งนะ ชุดเหมือนกันแต่ต่างกันที่เน็กไทนะไหนขอหันมาดูอีกหน่อย นี่นี่นี่ดีไซน์เป็นสีอย่างนี้ของพี่เกลเป็นสีอย่างนี้ปะ พร้อมเฮ้ยโบสีน้ำเงินเหมือนกันเหรอลูก บ๊ายบายนะเด็กๆ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสามโมงกว่าแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรับใครคะท่านมา โอ้เราพี่เกลลี่นะคะ เดี๋ยวเราไปโรงเรียนเกลลี่กันเลยค่ะ วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันว่าเปิดเทอมวันแรกเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลย ไฮไฮนี่นะคะทุกคน ตอนนี้เกลลี่เข้ามาในรถแล้วนะคะ เป็นไงบ้างพี่เกล
ก็ดี
ก็ดี <laughs> วันนี้ไปโรงเรียนใหม่วันแรกนะคะ เปิดเทอมกันแล้วนะทุกคน นี่วันนี้หิวข้าวใช่ไหมคะ พ่อกำลังลงไปซื้อกับข้าวให้นะ เนื่องจากว่าวันนี้เกลลี่ไม่ได้ทานข้าวกลางวันใช่ไหมลูกทำไมถึงไม่กินคะ
เพราะว่าไม่หิวเท่าไหร่
ไม่หิวเพราะว่ามันยังปรับตัวไม่ได้นะทุกคน
แล้วคนมันเยอะด้วย
เออ คนเยอะด้วยโรงเรียนนี้โรงเรียนเยอะ นักเรียนเยอะมากเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้องปรับตัวกันอีก เพราะว่าเราไม่เคยอยู่กับพี่ๆน้องๆรวมกันแบบนี้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ วันแรกสำหรับการไปโรงเรียนก็เสร็จสิ้นแล้ว ตอนนี้มีเพื่อนใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่
โอเคค่ะทุกคน นี่ทำมามารับพี่เกลด้วยใช่ไหมครับ วันนี้ตื่นเช้าพรุ่งนี้ไปส่งพี่เกลอีกไหม ไปเปล่า เออคิดดูก่อน
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะ บ๊ายบาย